สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งนะคะ วันนี้ออกเกี่ยวเหมือนเดิมค่ะ วันสงกรานต์เราก็ไม่ได้หยุดนะคะ ยังคงออกทำงานเหมือนเดิม แปลงนี้จะเป็นแปลงที่3แล้วนะคะ ที่ย้ายมาเกี่ยว แต่แปลงนี้ทุ่งนี้น่าจะเยอะกว่า2แปลงที่แล้วที่เราเกี่ยวแล้วก็ย้ายมานะคะ อันนี้รู้สึกว่า เยอะพอสมควรน่าจะค่ำแหละวันนี้ น่าจะเป็นแปลงสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเยอะพอสมควร หลายคนก็สงสัยว่าทำไมสงกรานต์ถึงยังเกี่ยวอยู่ทำไมถึงไม่หยุดเล่นสงกรานต์ไม่หยุดเล่นน้ำหรือว่าไปเที่ยวเหมือนคนอื่นเขานะคะ จริงๆแล้วไม่มีใครเขาอยากทำงานทุกวันนะคะทุกคน บางคนเจ้าของนาลูกเต้าเขามาจากกรุงเทพมันไม่มีคนช่วยเนาะแล้วจังหวะที่ลูกกลับมาจากกรุงเทพกลับมาจากทำงานมันก็ยังพอมีคนช่วยอย่างเงี้ย เขาก็เลยรีบเกี่ยวนะคะ แล้วเรา เจ้าของรถเกี่ยวถ้ามีคนมาติดต่องานเราจะบอกว่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเกี่ยวมันก็ไม่ได้นะคะทุกคนจริงๆแล้วเราก็อยากหยุดเที่ยวเหมือนคนอื่นนะคะแต่พอดีถ้ามันมีงานแบบนี้เราก็ต้องเอางานไว้ก่อนเนาะ เพราะถ้าหลังสงกรานต์มานี้ บางคนเขาก็ เล่นน้ำสงกรานต์เหนื่อยแล้วมันก็ไม่มีใครอยากทำงานอยู่ดีเพราะฉะนั้นถ้ามีงานเราก็ต้องรีบทำนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณเสี่ยวุฒินะคะที่ แบ่งงานให้เราทำนะคะแล้วก็ ขอขอบคุณเจ้าของนาที่ ให้เราเข้ามาเกี่ยวให้นะคะ มีหลายเจ้าเหมือนกันนะที่มันหลุดไปแล้วเราไม่ได้มาเกี่ยวให้เขาบางเจ้าเขาก็ไม่ได้รอเรานะคะแต่บางเจ้าเขาก็ดีหน่อยเขาก็รอเรา นั่นแหละค่ะคือเหตุผลว่า สงกรานต์ทำไมถึงไม่ได้หยุดกับเขาทำไมถึงยังเกี่ยวข้าว <coughs> มีงานให้ทำก็ทำไปนะคะ พอไม่มีงานจะมาถามหางานมันก็ไม่ได้เด้ทีนี้ ตอนแรกวันนี้เราตั้งใจจะเอาอีกคันนึงมาลองเกี่ยวนะคะซื้อมาอีกคันนึงจอดอยู่บ้านเป็น70เหมือนกัน แต่ทีนี้เสี่ยต๊ะบอกว่า อากาศมันร้อนไหมแกก็ คือก็อยากขับเย็นๆอยากสบายอ่ะเนาะก็เลยไม่ไหวก็เลยเอาตู้แอร์มาขับเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยว70เอาไว้ก่อน70ซื้อมายังไม่ได้เอามาลองเกี่ยวนะคะว่าจะเอามารีวิวแล้วก็เกี่ยวให้ทุกคนดู คันนั้นก็คือเติมน้ำมันเกี่ยวได้เลยนะคะ แต่ก็อยากเอามาลอง โอ้พี่น้องมันอยู่ไกลเดี๋ยวข่อยสิล้อทายฟังนี่ให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าไถนาเพิ่นมันแปลงใหญ่ เสียแลนทำตามทายนี่มันคือสิบ่ได้ดอก ทุ่งนี้รู้สึกว่าจะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ข้าวก็ถือว่างามอยู่นะทุกคน ข้าวสวยอยู่แต่เสียดายที่ราคาข้าวมันถูกเนาะ เวลาเราเอาไปขายให้โรงสี เขาคิดให้เราถูกๆแต่เวลาเราซื้อข้าวกินนี่แพงเนาะทุกคนบางทีก็สงสารชาวนา ราคาน่าจะประมาณ6 บาทนะคะเมื่อกี้ถาม เจ้าของนาเขาบอกว่า6 บาทแต่แกก็ไม่ได้เอาไปขายหรอกแกจะตากเอาไว้กินนะคะเพราะว่าราคามันถูก เสียดายข้าวเนาะข้าวงามๆดีๆทั้งนั้นเลยอะ มาฝั่งนี้แล้วนะคะ ถ่ายให้ดูสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะวิ่งหาลมแล้วทุกคนมันร้อน เดี๋ยววันนี้ถือโอกาสรีวิวเกลียวดันให้ทุกคนดูไปเลยนะคะเกลียวดันตัวนี้เป็นค่ายของเราทำขึ้นมาเองนะคะ ใครสนใจเกลียวดันตัวนี้ก็สามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งซื้อได้นะคะที่เพจของเราหรือว่าเบอร์โทร 0629599151 นะคะ <laughs> โอ้ จนได้ถอดเกิบแลน <laughs> แลนนำบ่ทัน ไปฝั่งนู้นแล้ว อ่ะ รีวิวให้อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับเกลียวดันตัวนี้นะคะหน้าแปลน2ชั้นลูกเลดใบเลดนะคะงานเชื่อมสวยๆเนียนๆเลยใครได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะยังไงถ้าสนใจก็สามารถสั่งจองเข้ามาทางเพจก็ได้นะคะหรือจะโทรสั่งซื้อตามเบอร์โทรที่ เราให้ไว้นะคะ อ่ะ บ่ทัน <laughs> คอยไป โอเค นี่ เกือบขอยอยู่ใส่บุพี่น้อง เจ้าของนาก็สิว่าอีนี่มันแล่นถ่ายคลิปเห็นยัง เกือบข่อยเสียไปใส่ล่ะ เมื่อย ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์วันสุดท้ายสำหรับใครที่เดินทางกลับภูมิลำเนาหรือว่ากลับกรุงเทพนะคะ กลับไปทำงาน ยังไงก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยทุกคน แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้เอาไว้ติดตามกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ